สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทาง channel Thep911 Tech Lifestyle นะครับ วันนี้ก็ จะไม่เป็นเทคโนโลยีนะครับ จะมาในเรื่องของไลฟ์สไตล์ก็คือการไปช้อปปิ้งกับของที่ Hermes มานะครับ ล่าสุดก็ได้แบบว่าของที่ผู้หญิงหลาย ๆ คนใฝ่ฝันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเปิดชิ้นแรกก่อนนะครับ ก็ เอาตัวไฮไลท์เลยก่อนนะกัน นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็พอดีน้องสาวอยากได้นะครับ ก็เลยไปจองให้น้องกันครับ ใช้เวลาเกือบ2 ปีครับกว่าจะได้ตัวนี้ออกมานะครับ มาชมพร้อมๆกันนะครับ ก็คืออะไรครับ สัญลักษณ์ Hermes ครับถุงนะครับ แค่ถุงก็ดูหรูหรานะครับ ในกล่องนี้ก็ น่าจะเป็นพวกคู่มือหรือว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็ แผน Rain Protection อะไรต่างๆนะครับ การใช้งาน โอ้มีถุงใส่ด้วยนะครับ เมื่อก่อนเคยซื้อจำไม่ได้แล้วว่ามันมีถุงพวกนี้ให้ด้วย อ่ะ อย่าเสียเวลามาดูกันเลยนะครับว่าคืออะไร นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคลี่ปากถุงนะครับ โอเคครับ ชมกันครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็น twilly นะครับ ซึ่งมาในกล่องนี้แต่ว่าเราอ่ะ กลัวพันแล้วไม่สวยไม่เป็นนะครับ เราก็เลยให้เซลล์เนี่ยช่วยพันให้ในกล่องก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ตรงนี้เราปกติถ้าเราซื้อผ้า twilly เนี่ยนะครับ เขาก็จะแบบว่ามี ตัวริบบิ้นเนี่ย ที่อยู่ข้างกล่องนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ เราเอามา พันเรียบร้อยแล้วอุ้ยโอเคนะครับ ชมต่อนะครับ กระเป๋าแน่นอนครับ แต่เป็นรุ่นอะไรเอ่ย นี่นะครับ Birkin 30 นะครับ สี noir นะครับ หรือภาษาฝรั่งเศสก็คือสี noir นะครับ ภาษาไทยบ้านเราก็คือสีดำนะครับ เป็นหนัง togo นะครับ หนัง togo เนี่ย นี่ครับ มันก็ดีอย่างนี้เองครับ เพราะว่าเวลาตั้งเนี่ยมันจะไม่ยวบนะครับ ไม่เสียทรงแล้วก็เป็น ตรงนี้เป็นอะไหล่ เป็นอะไหล่เงินนะครับ เสียดายตอนสั่งเนี่ยก็ไม่ทันคิดอะไร เพราะตอนนี้เขาก็แบบนิยมสีทองกันแต่ว่าเงินกระดำมันก็เข้ากันนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูกันครับหน้าในกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับตัว ฮาร์ดแวร์เป็น silver นะครับ โอเค เราเปิดกระเป๋า วิธีเปิดนะครับ ก็ มันจะมีเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนหมุนไปทางซ้ายนะครับ ให้เป็นขนาด แล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับ เวลาเราไปออกกระเป๋ามานะครับ เขาก็จะ มีผ้าตัวนี้รองไว้ให้ตลอดนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ โอเค เดี๋ยวชมด้านข้างอีกทีนะครับ หมุนนะครับนี่ครับเซลล์ผ้าตัวนี้เป็นtwilly ตัวใหม่นะครับ ก็น่ารักเชียวเป็นเต่านะครับ เต่าเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์เครื่องหมาย Hermes เป็นกล่องนะครับ น่ารักมากๆเลย โอเค เรามา เปิดกันต่อนะครับ คือแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเรารักกระเป๋ามากๆเนี่ย ก็พยายามเก็บผ้าตัวนี้ไว้ครับ เพื่อรองไม่ให้มันเกิดริ้วรอยนะครับ นี่นะครับ โอเค นี่ครับ ความเป็น Hermes นะครับ ตรงนี้ครับ เหมือนเป็นเข็มขัดคาด น่ารักมากๆเลยครับ ดูในกระเป๋ากันต่อนะครับ ตรงนี้เขาจะใส่ กันกระแทกไว้ให้นะครับ เพื่อให้กระเป๋ามันเป็นทรงนะครับ ให้ดูในกระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับ ตรงในกระเป๋าเนี่ย Hermes เนี่ยรุ่น Birkin เนี่ยครับ ก็จะมีช่องหน้านะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ มีซิปด้วย ใครจะบอกว่ากระเป๋ามันไม่มีอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ครับ ก็นี่ครับมีซิปด้านใน เห็นไหมครับ ก็ถือว่า ก็มีช่องเก็บนะครับ ไม่ถึงขนาดเป็นกระเป๋าโล่งๆนะครับ คราวนี้เนี่ย เราก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ซื้อกระเป๋าอย่าลืมเช็คนะครับ ว่าในกระเป๋ามีตัวนี้ด้วยครับ ถ้าคนที่เคยเล่นก็น่าจะรู้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ครับ กุญแจนะครับ ลูกกุญแจ ของ Hermes นะครับ สีเดียวกับกระเป๋าครับ นี่ครับ เราก็จะมาคล้องด้านหน้านี่ครับ เพื่อไม่ให้คนมาขโมยของในกระเป๋า ถ้าเขาขโมยเขาคงหิ้วไปทั้งใบเลยนะครับ <laughs> แต่ก็คงไม่มีใครอยากไปทำลายกระเป๋านะครับ เพื่อจะมาเปิดกระเป๋าเรา โอเคครับ เนี่ยโอ้โห เฉพาะโซ่ก็ สวยงามหรูหรามาเห่า โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เก็บคืนไปครับ เดี๋ยวจะให้น้องสาวเขามารับของไปนะครับ วิธีปิดกระเป๋านะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ต้องค่อยๆนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย ผ่านไปกับชิ้นแรกนะครับ มาดูชิ้นถัดไปนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาจองไปมาเกือบ2ปีนะครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาจองไปประมาณครึ่งปีนะครับ ร้านบูติกที่สาขาที่ผมอยู่นะครับ มันก็เรียกว่าไงไม่เคยวางขายนะครับบางทีเราไปเห็นสาขาอื่นนะจะมีพวกนี้เนี่ยห้อยเป็นพวงเลยเหมือนของถูกเลย แต่ที่นี่จะเก็บเงียบเลยครับ เราจะเลยไม่รู้ว่ามีอะไรให้เราเลือกบ้างต้องคุยกับเซลล์นะครับ SA เขาจะ ให้เราดูหรือเปล่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ เปิดยากนิดนึง ตัวนี้เนี่ยมันเข้ากับกระเป๋า อย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่หายากๆมากๆเลย ถูกต้องแล้วครับ charm นะครับ pegasus นะครับ สีดำทั้งตัวนะครับ ทั้งปีกและตัวม้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ มือสั่นนะครับ เพราะว่า ไม่เคยจับม้าแบบสีนี้มาก่อน เรามีสีอื่นแล้วแต่ว่าคือสีนี้เป็นอะไรที่อยากได้ที่สุด ซึ่ง SA เราเนี่ยก่อนที่เขาจะออกจากHermes เนี่ยเขาก็เลยทำให้เรา ซึ่งปกติอ่ะก็ไม่ค่อยจองเขาจะจองไม่ได้ให้จองทุกคนนะครับ ตัวนี้ ถ้ามาแค่สะพายมาใส่คู่ครับ perfect match มากๆเลย นี่ครับ แต่ไม่ได้ครับตัวกระเป๋าน้องสาวไป แต่ว่าตัวนี้ขอยึด <laughs> โอเคครับ ไฮไลท์ตัวที่3นะครับ ดูจากกล่องก็น่าจะทราบนะครับว่าน่าจะเป็น ของที่ ใหญ่ประมาณเรานี้ เป็นอะไรไม่ได้นะครับ มาดูพร้อมๆกันนะว่ามันคืออะไร นี่นะครับ ถูกต้องนะครับรองเท้าครับ แต่เป็นรุ่นอะไรครับมาชมกันครับ เป็นอะไรที่ตอนนี้กำลังฮอตมากแล้วคนก็ตามหามากนะครับ นี่นะครับมาแล้ว ออกเสียงไม่ถูกครับ น่าจะมัน chypre อะไรสักอย่างครับ เอาเป็นว่าเรามีปัญญาซื้อออกเสียงไม่ถูกเรื่องของมัน <laughs> โอเคครับ เป็นไงครับ เรื่องจากเราเท้าเล็กนะครับ ก็อาจจะเป็นว่าไป cover เรียกว่าเป็น ก็เลยหาไซส์ง่ายเดี๋ยวด้วยความที่ว่ามันเป็นไซส์กับผู้หญิงเนี่ยครับ สวยงามไหมครับ ด้านล่างเป็นตัว H นะครับ เรียงแถวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ stamp Hermes แล้วก็ลงด้านข้างด้วย ใครที่เล่นอยู่ก็จะรู้ครับ ตัวนี้หายากมากในช็อป ขนาดซื้อออนไลน์ยังไงก็หาไม่เจอครับ ต้องแบบคุยกับเซลล์แล้วต้องซี้กับเซลล์พอสมควรนะครับ ถึงจะได้รุ่นนี้มา ให้ดูข้างหนึ่งนะครับ มาดูข้างที่สองนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าหน้า Frühling นะครับ หรือภาษาเยอรมันเรียก Frühling หน้า ภาษาอังกฤษก็คือ Spring นะครับฤดูใบไม้ผลิ เหมาะมากนะครับ ใส่ไปเดินเล่น นี่ครับ ให้ชมกันใกล้ๆจริงครับ แบบ กลิ่นหนัง Hermes โอเคครับก็ จบไปแล้ว 3 อย่างครับ คราวนี้เราก็ ตัวนี้เป็นการสั่งจากออนไลน์ฟลุกๆนะครับ ได้มาแล้วก็ใช้วิธีไปรับที่ช็อปนะครับวันนี้เนี่ยเวลากล่องนะครับดูครับ ใครที่เคยสั่งของออนไลน์เนี่ยก็จะมีตรงนี้มานะครับ สวยงามมากเลยตรงที่ ด้านในกล่องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี กันของเคลื่อนนะครับ อันนี้เป็นการสั่งออนไลน์แต่ไปรับที่ ช็อปนะครับ นี่นะครับ กล่องขนาดนี้ก็คงไม่พ้นแนวเป็นพวก charm เช่นกันนะครับ แต่เรามาดูนะครับเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่นะครับ ก็มีคู่มือ นี่ครับสวรรณานะครับ เป็นไงครับ ตัวนี้ก็เข้ากับกระเป๋าเช่นกันนะครับ เป็นของหายากเช่นกันนะครับ ซึ่งแบบว่าก็ไม่ได้หากันง่ายๆ วันนี้ก็เรียกว่ามีของไฮไลท์มาชมให้ชมกันเยอะ พอสมควร โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านใต้นะครับ ยินดีตอบทุกคำถามในการแนะนำให้ไปจองกระเป๋าแล้วก็ซื้อ ของ Hermes นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าไป สวัสดีครับ